เธอนั้นคือความสุขที่เคยกอดไว้ เป็นรักอันยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน ลองคิดเริ่มต้นใหม่กับใครอีกครั้ง
ไอสัตว์ อะไรของมึงเนี่ย
สุดท้ายคงไม่ได้
ไอ้
เฮ้ย เป็นฟัง
ว่ามึงร้องเพลงแบบว่าไอ้เหี้ยแบบว่าเพลงที่มีชีวิตชีวาหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่ อันนี้เพลงเล็กเองครับ
เข้าใจน้องมัน
นี่เป็นคนร้อนตัวปะเนี่ยร้อนตัวหรือเปล่า
มันไม่ถูกเวลาน้อง
โอเคพี่
ไม่ถูกเวลา
ร้อนตัวร้อนตัว
น้องเอาเพลงแบบว่ารื่นเริงหน่อยดิ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามน้องเล็กเขาดู สามร้อยเจ็ดสิบบ้านแล้ว
อยากมาร้องเพลงปิดไลฟ์ให้ครับ ผมผมชอบร้องเพลงครับ เฮ้ย ปิดให้เขามีความสุขครับ
กูทุกข์อยู่เนี่ยมึงร้องมึงร้องกูยิ่งทุกข์เลยไอ้เหี้ย ไอ้สาวสองเพลงที่ผ่านมาเนี่ย
เลิศ เลิศมาก
แล้วมึงไม่บอกกูเก่งมั้งเหรอ นั่งเงินหำหักกันเนี่ย
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา แล้ว